สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่ช่อง YouTube ชื่อช่องนะคะ อยู่บ้านก็รวยได้บายครูตุ๊กตาศรีภัทราตันพิกุลนะคะ ในช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องที่เราทำคลิปแชร์ประสบการณ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการ ทำแบบออนไลน์ค่ะ แล้วก็พวกเทคนิคการหารายได้จากธุรกิจออนไลน์นะคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างเพจบน Facebook ที่เปลี่ยนหน้ากากใหม่ในปี 2020 เนี่ยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนจะไม่คุ้นเคยกับ หน้ากากใหม่นี้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวนะคะ ให้สามารถใช้แอปพลิเคชันให้เกิดประโยชน์ให้ได้ค่ะ ทบทวนกันนิดนึงนะคะว่า Facebook เนี่ยเป็นเครื่องมือขายของ ที่เราถือว่า โอเคเลยค่ะในประเทศเรา เพราะว่าทุกคนแทบจะทุกคนเลยในปัจจุบันนี้จะมี Facebook นะคะ มี Facebook ใช้ นะคะ แล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเปิดเพจร้านขายของบน Facebook ค่ะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะสำหรับกลุ่มที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำวิธีการสร้างเพจสำหรับเป็นร้านค้าออนไลน์ค่ะ มา ดูว่าก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเพจกันนะคะ เตรียมข้อมูลอะไรไว้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยชื่อเพจ นะคะ คิดไปก่อนเลย ก็คือควรจะมีชื่อสินค้าที่เราขาย ชื่อร้านค้านะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ แล้วก็ภาพโปรไฟล์ค่ะ ภาพโปรไฟล์ก็ถือว่าสำคัญนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้โปรไฟล์เดียวยาวๆเลยเพื่อ ให้คนเนี่ยจำได้นะคะ แล้วก็รู้เลยว่าถ้าเห็นโปรไฟล์นี้ก็คือร้านเรา นะคะ ภาพหน้าปกค่ะ ภาพหน้าปกของเพจ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราเตรียมภาพหน้าปกดีๆ สวยๆเนี่ย ก็จะทำให้มีคนเนี่ยอยากเข้าไปดูเพจเรานานขึ้น นะคะ แล้วก็เมื่อสร้างเพจแล้วเราก็ควรจะมีโพสต์แรกนะคะ คือเตรียมข้อความเตรียมรูปภาพนะคะ ไว้โพสต์ลงในเพจของเรา ในการแนะนำครั้งนี้เราจะใช้วิธีการ แคปหน้าจอนะคะ มาแนะนำเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการค้นหาในการโหลดนะคะ มาเริ่มจาก ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะว่าถ้าข้อมูลเราพร้อมแล้วมาค่ะ ขั้นตอนที่1นี่คือเราจะสร้างเพจก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะสร้างเพจบน Facebook เราต้องมีบัญชี Facebook อยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่มีเราสร้างไม่ได้นะ ทีนี้พอเรามีบัญชี Facebook แล้วเราเปิดหน้า Facebook แล้วนะคะ คลิกที่ปุ่ม Home ตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็จะมีเมนูด้านซ้ายมือ อันนี้คือชื่อ Facebook เรา นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าเพจอยู่ตรงนี้ เราก็คลิกตรงคำว่าเพจนะคะ เสร็จแล้วพอคลิกปุ๊บก็จะมีชื่อเพจที่เราเคยสร้างไว้ นะคะ แล้วก็มีปุ่มสร้างเพจใหม่อยู่ตรงนี้ค่ะ คลิกตรงคำว่าสร้างเพจใหม่ หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว เรามาดูที่ด้านซ้ายมือค่ะ คือพิมพ์ชื่อเพจที่เราให้เตรียมไว้ นะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ หมวดหมู่หลักๆที่ให้เลือกก็มีเท่านี้แหละค่ะ มีร้านเสื้อผ้าผู้หญิง ขายเสื้อผ้าเด็กอ่อน เสื้อผ้าผู้ชาย ขายบุหรี่ไฟฟ้า คลินิกสุขภาพผู้หญิง บริการในท้องถิ่น การช้อปปิ้งและค้าปลีก ถ้า <coughs> ไม่มีอะไรตรงกับร้านเราเลย เราก็เลือกวิธีช้อปปิ้งและค้าปลีกเอา ค่ะ แล้วก็มาใส่คำอธิบาย ใส่เสร็จแล้วก็คลิกตรงคำว่าสร้างหน้า จะมีเปลี่ยนคำว่าสร้างหน้าเนี่ยเป็น บันทึกอีกทีหนึ่ง นะคะเราก็คลิกที่บันทึกนี่แหละค่ะ เสร็จขั้นตอนที่1แล้วนะคะ มาที่ขั้นตอนที่2ค่ะ เรามาตั้งรูปโปรไฟล์แล้วก็ภาพหน้าปกกันค่ะ อยู่ที่มุมนี้นะคะ เปลี่ยนรูปหน้าปกก็คือคลิกที่ตรงนี้ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็คือคลิกที่ตรงนี้ เรามาเปลี่ยนหน้าปกกันก่อนค่ะ พอคลิกปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเราจะเลือกรูปภาพจากที่เราเคยโพสต์ไว้วิดีโอหรือว่าสไลด์โชว์หรือว่าจะอัปโหลดรูปภาพจากที่อื่นนะคะกรณีนี้คือ เราเลือกอัปโหลดรูปภาพนะคะ หรือว่าแล้วแต่คุณสะดวกค่ะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็มาอัปโหลดรูปโปรไฟล์กันค่ะ ใส่คำอธิบายนะเกี่ยวกับสินค้าของเรา ออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ได้ภาพหน้าปกได้โปรไฟล์ อันนี้ก็คือชื่อเพจ นะคะ อยู่ในหมวดหมู่ช้อปปิ้งและค้าปลีก ต่อไปขั้นตอนที่3ค่ะ เรามาตั้งค่าข้อมูลเพจ ข้อมูลร้านค้ากัน ค่ะ จากเมนูด้านซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะ เราเลื่อน scroll bar ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเห็นคำว่าการตั้งค่า เราก็คลิกที่ไปที่คำว่าการตั้งค่านะคะ <coughs> ตรงคำว่าทั่วไปค่ะ ก็จะมีให้เห็นว่ามีอะไรบ้าง มีในเรื่องของการแสดงเพจ มีปุ่มให้แก้ไขเนี่ยค่ะ มีโพสต์จากผู้ชม มีกลุ่มเป้าหมาย มีแชร์โพสต์ story เนี่ยค่ะ ทุกค่าที่เขาตั้งเริ่มต้นมาเนี่ย เราสามารถแก้ไขตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลองไปอ่านดูแล้วลองแก้ดูนะคะ ไม่ยากอะไร ก็จะให้ดูว่าจะมีมาจนถึงกระทั่ง รวมเพจลบเพจได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ปุ่มลบเพจจะอยู่ที่นี่ถ้าเกิดเราไม่ขายแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากัน ก็คือให้ไปที่ตรงคำว่าข้อมูลเพจนี้นะคะ เริ่มเราก็จะได้หน้าจออยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีคำว่าแก้ไขข้อมูลเพจ ก็จะมีชื่อที่เราตั้ง อันนี้เป็นชื่อที่เอาไว้ส่งแชร์ ส่งให้คนอื่น Copy เพราะว่าถ้าเป็นชื่อภาษาไทยเนี่ยเวลาแชร์ออกไปเนี่ยบางทีมันเป็นอักษรต่างด้าวอ่านไม่ออก เราอาจจะตั้งชื่อเพจของเรานะคะ แต่ก็จะมีกฎกติกาอยู่ เดี๋ยวไว้พูดกันทีหลังค่ะ แล้วก็คำอธิบายนะคะ ข้อมูลการติดต่อตรงนี้อย่าลืมเลือกประเทศไทยก่อนนะคะ ก็มีให้ใส่เบอร์มือถือใส่เมลใส่เว็บ ถ้าอันไหนที่เราไม่สะดวกไม่พร้อมเราก็ คลิกตรงปุ่มนี้ค่ะว่าไม่มี ใส่ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ถ้าเป็นบนคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่สามารถเปิด GPS ได้มันก็จะเป็นโล่งๆเงี้ย แต่ถ้าเกิด เราตั้งใจที่จะให้คนหาเราเจอแบบง่ายๆนะคะ เวลาเราใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ เราก็เช็คอินไว้ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ รายละเอียดตำแหน่งที่ตั้งเพิ่มเติม แต่เขาบอกว่าไม่บังคับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ก็จะมีในเรื่องของ เรามีร้านอยู่จริงไหม เราเดินทางไปให้บริการลูกค้าไหม หรือว่าลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการทางออนไลน์ได้หรือไม่นะคะ ก็ เราก็คลิกไปตามความเป็นจริงค่ะ แล้วเราก็ มาจำกัดพื้นที่ให้บริการ อันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นะ แต่ว่าถ้าบริษัทเราอยู่บริเวณโซนไหนใกล้ๆเราก็ใส่ไปก่อน เพื่อที่เราจะได้มีลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆเราก่อนนะคะ ใส่เวลาทำการค่ะ นะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงการให้บริการแบบชั่วคราวไหมนะคะ ในเรื่องของข้อมูลการอัปเดตเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะคะ ซึ่งเรามีที่จะเผยแพร่ให้คนอื่นรับทราบไหมนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อใหม่ที่ Facebook ดึงเข้ามานะคะ ถ้าไม่มีเราก็ตอบไปตรงๆว่าไม่มีค่ะ แต่ถ้ามีนะคะ ของเราตรงกับอันไหนเราก็อธิบายเข้าไป เรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ ข้อมูลลิขสิทธิ์อันนี้เรากรอกลงไปเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ของจริง แล้วก็สินค้าที่เราขายมีอะไรบ้าง เราก็พิมพ์เข้าไปค่ะ ช่วงราคาใส่ช่วงราคานะคะ แล้วก็บัญชีที่ลิงก์กับเพจของเราค่ะ ถ้าคลิกดูตรงนี้มันก็จะมีตั้งแต่ Instagram Twitter Snapchat YouTube เนี่ยค่ะ ถ้าเรา มีหลายบัญชีเราก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วเพิ่มเข้ามามันก็จะเป็น ขั้นๆให้เราอย่างสมมุติว่าเรามี Instagram มี Line มี YouTube นะคะเราก็ใส่ชื่อบัญชีเข้าไป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือครบทุกหัวข้อนะคะในเรื่องของ การ ตั้งค่าทั่วไปในเพจของเรานะคะพอเราทำเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยระบบจะบันทึกข้อมูลอัตโนมัติค่ะ ไปที่ขั้นตอนที่ 4 นะคะการสร้าง URL ให้ร้านเพื่อให้เข้าถึงแล้วก็แชร์ได้ง่ายขึ้นนะคะเหมือนที่เกริ่นไว้ตอนแรก วิธีการก็คือจากรูปโปรไฟล์นี้นะคะ จะมีคำว่าสร้างชื่อผู้ใช้ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราก็คลิกนะคลิกสร้างชื่อผู้ใช้ นะเสร็จแล้ว อันนี้คือชื่อภาษาไทยที่เราตั้งชื่อเพจตอนแรกนะคะเราสามารถที่จะตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่รู้กฎการตั้งชื่อผู้ใช้ของ Facebook เราก็คลิกตรงเลือกชื่อผู้ใช้ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี ข้อแนะนำเกี่ยวกับการสร้างชื่อผู้ใช้ใน Facebook เนี่ยมาให้เราอ่านเราก็อ่านแล้วก็ทำตามกฎตรงนี้นะคะ นะเช่นว่าต้องมีความยาวอย่างน้อย5ตัวอักษรอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็จะเป็นคำว่า facebook.com/ แล้วเวลาเราจะแชร์ไปนะเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะสามารถ กด copy เป็นลิงก์แล้วก็แชร์ไปได้เลยค่ะ มาที่ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือวิธีการสร้างปุ่มให้ลูกค้า inbox ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะมีตรงเพิ่มปุ่มตรงนี้ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่นี้ค่ะ สารพัดปุ่มเลยค่ะว่าเราจะเลือกตรงไหนสมมุติเราเลือกส่งข้อความ นะคะ แล้วเราเดี๋ยวเรามาทดลองกัน เนี่ยค่ะทดสอบปุ่ม ปุ๊บ พอลูกค้าทักมาปุ๊บเราก็จะมีข้อความเหล่านี้ข้อความเหล่านี้ก็แก้ไขได้นะคะแก้ไขตามที่เราต้องการได้จะมีวิธีการแก้ไขอยู่ หรือถ้าเราไม่เอาส่งข้อความมา เราลองแก้ไขปุ่มดูค่ะ แล้วเราลองเลือกเป็นคำว่าติดต่อเรา นะถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์หรือ มีส่วนอื่นที่สามารถติดต่อเราได้ง่ายกว่าแชทนะคะเราก็ใส่เข้าไป <coughs> ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างพอเราแก้เสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือเราบอกว่าติดต่อในเว็บไซต์เรา นะคะ ถ้าเราจะดูมุมมองในมุมของผู้เยี่ยมชมที่ไม่ใช่เจ้าของเพจนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยการคลิกตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดคลิกตรงปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปที่เว็บไซต์ได้เลย ค่ะ มาที่ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ในเรื่องของ การเพิ่มประสิทธิภาพให้ร้านออนไลน์ด้วยเพจ 365 แบบใช้ฟรีนะคะ ก่อนอื่นก็พิมพ์คำว่า www.page365.net นะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ แล้วเราก็จะมาคลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ สมัครใช้ฟรี แล้วก็ให้เชื่อมโยงกับ Facebook ของเรานะคะ ก็ดำเนินการต่อในชื่อ Facebook นะคะ ตรงนี้เราก็คลิกตรงยอมรับ <coughs> แล้วก็คลิก Facebook ตรงนี้ค่ะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เขาก็บอกว่าดำเนินการต่อในชื่อเฟซของเรา แล้วก็คลิก ต่อไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลือก ตรงนี้ค่ะ มอบสิทธิ์เข้าถึงเพจ พอคลิกปุ๊บ เขาบอกว่าให้ดำเนินการต่อในชื่อนี้เลยใช่ไหมที่เราเชื่อมโยงไว้เราก็คลิกค่ะ เสร็จแล้วเขาดูแล้วเราไม่มีบัญชี Instagram เพราะเราไม่ใส่ไว้นะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ก็คลิกถัดไป ค่ะ แล้วเราก็เลือกเพจที่เราจะเปิดเพจ 365 นะคะ อย่างกรณีนี้เราเลือกเพจที่เราสร้างเมื่อกี้นี้ นะคะ แล้วก็คลิกที่ถัดไป นะคะ ในนี้เขาจะบอกว่า เราอนุญาตให้ 365 เนี่ยทำอะไรกับเราได้บ้าง ถ้าบางอย่างเราปิดไปเนี่ย เขาก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเข้าถึงโปรไฟล์ จัดการความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่ะ ให้ดูมีตรงนี้อีกเนี่ย มีเยอะเลยค่ะ ที่เขาจะมาช่วยจัดการให้เรา นะ ถ้าเราอ่านเรียบร้อยแล้ว เราไม่ปิดอันไหนนะคะ เราก็ คลิกตรงคำว่าเรียบร้อย เขาก็บอกว่าเราเชื่อมโยงไปแล้วนะ ตอนนี้ เราก็คลิกตกลง มันก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ แล้วเราลองดูหน้าร้านค้าออนไลน์นะคะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเขาจะช่วยจัดการเหมือนแอปพลิเคชันเหมือนระบบหนึ่งเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับการขายสินค้า ที่ 365 มาช่วยจัดการให้เรา ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้พอดี อันนี้เรายังไม่ได้โพสต์สินค้ายังไม่ได้โพสต์อะไรเข้าไป เรามีเวลาเราก็ปรับแต่งเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆร้านค้าเรามันก็จะเหมือนเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะที่ น่าสนใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ คิดว่าการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้คง ให้ประโยชน์กับ ผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ